สวัสดีค่ะ พี่ตาหอยใหญ่มาแล้ว สาวรอยหอยใหญ่มาแล้วค่ะ ไม่ใช่พี่ตาหอยใหญ่นะ สาวรอยหอยใหญ่มาแล้วค่ะ หนูมากับเขาแล้วค่ะ ไปยังหรอกค่ะ ไม่คิดจะมีผัวใหม่หรอกค่ะ เราจะมาทำไก่นึ่งโคกนะคะ เราเอาไก่ข้าวโพดนะคะ กับโคนึ่งไก่อบ ไม่ใช่นึ่งคกไก่อบคกไก่อบคก ไก่ต้มคกค่ะ ตำเครื่องปรุงก่อนนะคะพี่น้อง ใส่ผงฟูไปหน่อย ใส่เกลือไปนิดหนึ่ง หยิบกำมือ ไก่ต้มคกค่ะ กระเทียมรากผักชีเม็ดพริกไทย ไก่ต้มคกนะคะ นี่ค่ะไก่ต้มคกเราผสมอะไรก่อนแล้วก็ใส่น้ำมันงาเข้าไปนิดหนึ่งเนาะจะได้หอมๆ ค่ะน้ำมันงา แล้วก็ ใส่น้ำมันมะกอกไปนิดหนึ่ง พอแล้วค่ะ เราจะมาคลุกเข้ากันเนาะ หมัก เราใช้ไก่ข้าวโพดนะคะมันจะเหนียวหน่อย เห็นเขาบอก หอม ไม่ตาย อันน่ะ ปีกไก่มันหก ไก่ต้มคกนะคะ ดูสิ หอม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  แล้วก็จะเอามาตั้งหม้อตั้งหม้อไฟหม้อตั้งในไฟนะคะ ตามมาดูค่ะ บ้านเราก็รกเหมือนเก่าเหมือนเคยแต่ไม่สนใจ เพราะว่าเราสวยและรวยมาก นี่ค่ะ มาต้มโค้ก เปิดไฟ แล้วก็เอาโค้กเทเข้าไปให้ท่วมเนื้อไก่เลยนะคะ เดี๋ยวก่อนจัดพื้นที่ก่อนค่ะ นี่นะคะ ไก่ต้มโค้กค่ะ เราโค้กใส่เข้าไปเลยค่ะ พอแล้ว เดี๋ยวจะออกมาแบบไหนมาให้ดูอีกทีนะคะ ของเรา คงจะอร่อยนะ ไก่ต้มโค้ก ไก่ต้มโค้กค่ะ พูดภาษาไทยไม่ค่อยชัด เพราะไม่ใช่คนไทย 100% ไก่ต้มโค้กค่ะ โคคาโคล่า โคคาโคล่า นี่แหละ ใกล้สุกแล้วค่ะ ไก่ต้มโค้กเรา จะออกหวานๆหน่อยนะคะพี่น้อง เพราะว่าเราไม่ใส่น้ำตาลเราใส่น้ำโค้กเข้าไปนะคะ หอมมากเลยค่ะ หอมจริงๆ สุกแล้วค่ะ ให้น้ำมันแห้งๆหน่อย อร่อยมากลองทำกินดูนะคะ ไม่มีอะไรมากหรอก กระเทียมพริกไทย รากผักชี ปรุงรสแค่นั้นแหละแล้วก็เอาน้ำโค้กใส่แทนน้ำอร่อยมากค่ะ ลองทำดูนะคะพี่น้องทุกๆคน สาวรอยหอยใหญ่มาแนะนำให้ดูนะคะอร่อยจริงๆค่ะไก่ต้มโค้กค่ะ เราจะมาทอดหมูนะคะ กินกับข้าวเหนียวค่ะวันนี้วันเสาร์ ทอดหมูกินกับข้าวเหนียวค่ะ กินอาหารยุนมาหลายวันแล้ว กินอาหารคริสต์มาสมาหลายวันแล้วเริ่มเบื่อแล้วอ่ะสามีบอก เบื่อมากเลยอยากกินข้าวเหนียวที่รัก ที่รักจ๋าอยากกินข้าวเหนียวทำข้าวเหนียวให้หน่อยสินะว่า จะทำข้าวเหนียวให้สามีกินเพราะเป็นคนรักผัว เป็นคนรักสามีทำข้าวเหนียวครับทำข้าวเหนียวกับ ไก่ต้มโค้ก ให้สามีกินแล้วต้องนึ่งข้าวเหนียว เพราะว่าเป็นคนรักสามีค่ะ เพราะว่ามีผัวคนเดียวเลยรักสามีมากที่สุดเลยค่ะ รักสามีคนเดียว ถ้าไม่รักสามีแล้วขี้เกียจไปหาใหม่ ไปหาใหม่มันก็ไม่ดีได้เท่าเก่าหรอก รักสามีคนเดียว นึ่งข้าวเหนียวแล้วก็ แจ่วปลาร้า มีแจ่วปลาร้าเริ่มเหลือเมื่อปีที่แล้วค่ะ นี่ค่ะ อาหารของเราวันเย็นวันเสาร์ มีไก่ต้มโค้ก หมูทอดปลาหมึกเก่า ปลาหมึกเก่าเมื่อวันที่1แต่เราไม่ได้กินเมื่อวานเราไม่ได้กินวันนี้เรามากินกัน นี่ค่ะ อาหารของเราน่ากินไหมไก่ต้มโค้กอร่อยมากค่ะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ กินกับข้าวเหนียวค่ะวันนี้เรามีข้าวเหนียวหนึ่งกระติกค่ะในข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียว กับจิ้มแจ่วเราเหลือแต่ปีที่แล้วเนี่ยจิ้มแจ่วในปีที่แล้วเราเก็บไว้อยู่ เสียดายของเราต้องเก็บไว้1 ปีถึงจะกินได้นะคะ นี่ค่ะไก่ต้มโค้ก อันนี้หมูทอดค่ะ นี่ปลาหมึก อันนี้ผักแก้มนะคะผัก สวัสดีค่ะกินข้าวด้วยกันนะคะเห็นหน้าพี่ตานิดเดียวเองเนาะหน้าก็สวยเหมือนเก่า กินข้าวเหนียวค่ะพี่น้องวันนี้กินข้าวเหนียวกับ มีหมูทอด มีหมูทอดอันนี้หมูทอด ไก่ก็อร่อยสิครับ
Ouais.
ออกเปรี้ยวๆสงสัยเสียแล้ว
Oh.
ทอดได้หน่อยทอดได้อืดต่อ
Mm. Ah, ça.
นี่ ไม่ซ้ำมาก ไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกันอันไหนเนื้อกับเนื้อกับหนังไม่เหมือนกันที่รัก โผนี่บอก อร่อยนะไก่ต้มโค้กค่ะ จะออกหวานหวาน เด็กกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มปลาแดกนี่สงสัยมันเสียแล้วเนี่ย มันจะออกเปรี้ยวๆ ใช้มือค่ะ นี่ค่ะ ปลาหมึกแล้วก็เหลือเมื่อวันปีใหม่ เราใส่ตู้เย็นไหม เสียงดังหน่อย อร่อยมากเลยครับพี่น้อง ไก่ต้มโค้กอร่อย ซีฟู้ดซอส ไม่เสียแล้ว กินไม่ได้เลยท้องเสีย สาวน้อยหอยใหญ่ก็ขอลาคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ติดตาม YouTube สาวไทยใหญ่นะคะ ในสวีเดนนะคะ สุภูสุขคนขอมีแฮงกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ